ไงทุกคน วันนี้มาสอน AFK อีกรอบ ลดขนาดปุ่มก่อน เข้า map กดเข้า บทที่หนึ่งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกดสามดาว
ไปด่านสิบ
รอบนี้เปลี่ยนตัวละครเป็น นักสู้เนื้อสัตว์ เปลี่ยนเป็นร่างสองด้วย เข้าด่านสิบเลย อย่าลืมว่ารอบนี้ต้องเป็นสามดาว เอาปุ่มแรกไว้ที่ตัวละคร แป๊บหนึ่งขอดูก่อน ปุ่มที่สองไว้ตรงปุ่มกดออก ปุ่มที่สามไว้ตรงปุ่มกดเริ่ม ได้แหละไปดูกัน สรุปก็คือได้แล้วนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับแมปนี้อีกคอมเมนต์มาได้นะครับ ไปละ